่งใดบัดนี้เอ้าลองเว้าเบิ่งกันนะ
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์ซิกะมื้อนี้นะครับกะสิออกมาขอโทษแม่ๆนะครับผม มื้อนั้นนะครับผมก็เล่นน้ำปกติกับน้องซีแกรมนะครับ แต่ว่าก็บ่คิดว่ามันสิมาเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ผมก็ขอโทษแม่ๆเป็นอย่างหลายเด้อครับผม
เอาเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์เบิ่งดูว่าเจ้าของเล่นกับน้องแบบใดคือได้ภาพมันคือได้ออกมาเป็นแบบนั้น
มื้อนั้นนะครับผม มื้อมื้อวานเนาะ มื้อวานก่อนมื้อวาน
อ่าเมื่อวาน
มื้อวานครับ
อ่า
วานนี้ลาออกลาไปเล่นน้ำกับน้องปกติ เว้าง่ายง่ายแบบว่าซีกำลังดำน้ำอยู่ผมก็ว่ายน้ำว่ายน้ำแบบว่ายื่นมือออกไปข้างหน้าแหมครับ
อืม อ่า
ยื่นยื่นมือออกไป แล้วบัดนี้ยื่นมือออกไปจั่งซี้แหมครับ ยื่นมือออกไปซีแกรมกำลังมุดน้ำอยู่ ผมก็หลับตาดำน้ำไป มุด อั่น ว่ายน้ำไป บัดทีนี้ซีแกรมกับหล้าผมก็บ่รู้เนาะว่าซีแกรมมาดำน้ำใกล้ใกล้
อืม
มือเลยไปถูกหัวซีแกรมครับผม
อืม
ซีแกรมนางเลยผมอะเอามือกดหัวนางลงน้ำ
อ๋อแต่ว่าเราไปถูกน้องบ่
ถูกครับ
เราไปโดนน้องอีหลีบ่
มือ มือถูกหัวซื่อซื่อครับ
อ่านั่นล่ะก็แต่ว่ามันสิมีอีกมุมหนึ่งคือว่าสิมีมุมของแม่คิงพ่อก็เบิ่งอยู่ว่าอ่าซีแกรมกำลังเล่นน้ำอยู่แล้วเตอร์ก็ก็ไปไปเล่นกับน้องนั่นล่ะแต่ว่า <coughs> ก็ก็อาจสิว่าไปโดนน้องน้องก็เลยบอกว่าเตอร์คอปเตอร์อย่ามากวนอ่ะประมาณนี้ล่ะเห็นอยู่เห็นคลิปนี้อยู่อ่ะแล้วเตอร์เตอร์เตอร์บ่หันก็ยอมรับบ่ว่าเจ้าของผิดว่าไปเล่นกับเขาอาจสิว่าอาจสิแบบไปโดนเขาเขาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ว่าเตอร์ไปกวนเขาหรือว่าจั่งใดอ่ะลองลองเว้าเบิ่งว่าหม้องหั้นน่ะอ่ะเจ้าของได้ไปไปถูกตัวน้องบ่มุมนั้น
แม่น ยอม ยอมรับอยู่ครับว่าได้ไปเล่นกับน้อง แต่ว่า
อา
แต่ว่าได้เล่นน้ำใกล้กัน
อืม
ทาง ทางผู้ดำน้ำ ทางผู้หนึ่งกำลังว่ายน้ำ คอปเตอร์ก็มุดน้ำ
เออ
ว่ามุดน้ำ
อืม
มุดน้ำน้องบัดนี้ มือเลยไปถูกขาส้งน้อง น้องเลยคิดว่าหล้าดึงลง
อืม อืมอืม
ถูก ขาส้งไหมครับ ส้งขาสั้นน่ะ
อืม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 อาก็ก็ผมบ่ได้อ่าผมบ่ได้ให้พี่ๆแม่ๆเชื่อน้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือภาพมันออกมาแบบใดก็เบิ่งตามพิจารณาแต่ผมเบิ่งอยู่ก็ว่ามุมที่ของแม่คิงมุมที่ของแม่คิงที่อยู่ในอยู่อยู่ขอบสระน้ำก็คือว่าน้องไปเล่นกับน้องซีแกรมแล้วน้องซีแกรมพูดว่าคอปเตอร์อย่ามากวนคืออาจจะ อ่า อาจจะไปโดนนะครับ อาจจะไปโดน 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 เอ่อ อาจจะไปโดน โตน้องซีแกรม แต่จริงน้องอาจจะบ่ได้ตั้งใจนะครับน้องอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ เหตุการณ์แบบนี้เหตุเกิดขึ้นก็น้องอาจจะบ่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับก็อยากให้ พี่ๆแม่ๆนะครับ ก็ สิว่าจั่งใดก็ตามประสาเด็กน้อยนะครับผม ตามประสาเด็กน้อยก็คือว่า เขาเล่นกันทั่วไปนะครับ อาจจะบ่ได้น้องอาจจะบ่คิดว่า มัน มันสิเกิดมันสิเกิด มันสิมันก็บ่เกิดขึ้นอาจสิบ่ได้เกิดขึ้น แบบนี้นะครับ บ่มีบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้น เรื่องมันแบบนี้เกิดขึ้น นะครับก็ คือน้องก็
สิได้บ่ทัน
ถ้าผิดก็คือ น้องก็ขอโทษแม่ๆนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ดูเบิ่งคลิปอยู่ผมก็หลายๆคนว่าน้องสิอ่านั่นแหละครับ คือ <coughs> นั่นล่ะก็หมายถึงว่า น้องอาจจะเล่นของน้องอยู่แต่เตอร์อาจจะไปโดนน้อง อาจจะไป อาจจะไปโดนน้องอาจเตอร์อาจจะบ่ได้ตั้งใจหรือ ตั้งใจคันตั้งคันคันว่าอ่าอาจจะตั้งใจ ถูกตัวน้องแต่ว่าอาจจะบ่ได้ตั้งใจว่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ผ่านมันออกมาแบบนี้ก็ต้อง น้องก็ต้อง ขอโทษ แม่ๆฝั่ง ทุกบ้านนะครับ ทุกบ้านนะครับ ที่ที่เฮ็ดให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น อ่า นั่นล่ะครับ
ก็ขอโทษนะครับผมบ้าน น้องซีแกรม บ้านพี่สแตมป์หลายๆเด้อครับผมขอบคุณ เออขอโทษนะครับผมที่ ทำให้มีกระแสออกมาขอโทษหลายๆเด้อครับ
โอเค ก็น้องก็ ยอมรับว่าเจ้าของไปโดนนะครับ ไปโดน ไปโดนตัวน้องซีแกรมอีหลีนะครับ ผมก็ ก็สิว่าจั่งใดเนาะครับ ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ผมก็บ่อยากให้ บ่อยากให้บ้านทั้งสองบ้าน หรือว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งคอปเตอร์ เอฟ ซี ทั้งฝั่งน้องซีแกรม ทะเลาะกันนะครับ มีปัญหากันในค่ายนะครับ ก็คืออยากให้ เข้าใจกันแล้วก็ปรองดองกันเนาะครับ คือเราเราอยู่ในคลื่นว่าหยังอะ เราอยู่ในพื้นที่เดียวกัน เราอยู่ในค่ายเดียวกัน เรามี จุดประสงค์เดียวกัน มุ่งความมุ่งหมายเดียวกันเนาะครับ พี่น้องนั่นล่ะ ผม
แล้ว
ก็เลย อืม อ่าบอกใหม่ดู
อยู่บ้านหลังเดียวกันครับคันเอาง่ายๆคันครูสอนหลามากเขาเอิ้นว่าต้นไม้ต้นเดียวกัน
อ่า อ่านั่นล่ะลูกก็จำไว้บ้านนี้จำพ่อคำเว้าพ่อไว้เด้อ
ครับ
ถ้าน้องบอกว่าบ่อยากเล่นนำหรือว่า ไม่ คือคันน้องบอกว่า บ่อยากให้ เจ้าของไปเล่นนำก็คือ ก็บ่ต้องไปเล่นกับน้องเราอาจจะเล่นแรงเกินไปเข้าใจบ่ เราเป็นผู้ชายเต็มตัวเราอาจจะไปถูกน้องแล้วน้องรู้สึกว่า เราเฮ็ดแรง เข้าใจ บ่เราเล่นแรงกับน้องอ่า แต่เราก็คิดว่าเราบ่ได้เฮ็ดแรงดอกเข้าใจบ่ แต่น้องอะ น้องโดยน้องที่เป็นน้องตัวน้อยอ่ะน้องตัวน้อยน้องก็ เฮา ก็ไปถืกน้องก็น้องก็สิว่าเออ ทำไมคอปเตอร์ทำน้องแรงอะไรประมาณนี้นะก็ผมก็เข้าใจอยู่นะครับตามภาษาเด็กน้อยเนาะ ก็อยากให้แม่ๆนะครับคือ ก็ให้อภัยน้องคือน้องอาจจะน้องอะบ่ได้ตั้งอาจจะบ่ได้ตั้งใจให้มันเกิดภาพแบบนี้ นะครับที่มันออกมาแบบนี้เนาะคือบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าน้องคอปเตอร์ออกมาแก้ตัวหรืออิหยังดอกนะครับคืออยากให้อธิบายอยากให้ออกมาอธิบายในมุมมองของน้องบ้างว่า มันเกิด อืมเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับนะแล้วก็ประมาณนั้นแหละครับ อ่ะนะครับนั่นแหละครับประมาณนี้แหละครับ